งาน Chelsea Flower Show นะคะถือว่าเป็นงานยิ่งใหญ่ระดับโลก ซึ่งเป็นงานจัดสวนและเป็นติด1ใน 3 ของปฏิทินโลก ที่ทุกคนทั่วทุกมุมโลกนะคะจะต้องเดินทางมาเข้าชม และเป็นอีกหนึ่งปีนะคะที่ไทยนะคะได้รับเหรียญทอง และเป็นรางวัลสูงสุดของงานเลยทีเดียวค่ะ โดยงาน Chelsea Flower Show ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์พันไม้ท้องถิ่น และอวดความงามสะพรั่งของพืชพันธุ์ไม้หลากหลายสายพันธุ์ ในประเทศอังกฤษ และประเทศแถบยุโรป ในแต่ละปีจะมีนักจัดสวนมากกว่า 300 รายเข้าร่วมประกวด และยังมีผู้เข้าชมนับแสนคนจากทั่วทุกมุมโลก ซึ่งในปี 2015 ถือเป็นปีที่ 102 แล้วสำหรับการจัดสวนของประเทศไทย เริ่มเข้ามาประกวดตั้งแต่ปี 2010 จนถึงปี 2014 ตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมา ไทยได้รับเหรียญทอง ซึ่งถือเป็นรางวัลสูงสุดของงาน
เที่ยวนี้นะครับเป็นวัฒนธรรมไทยนะครับ เกี่ยวกับประเทศไทย เกี่ยวกับศาสนาพุทธของประเทศไทยเรา จริงๆ หัวข้อเนี่ยก็หัวข้อใหญ่ๆ 3 หัวข้อนะครับ ซึ่งก็แตกเป็นรายละเอียดต่างๆ อย่างเช่นว่า ความ สดของดอกไม้เราเป็นยังไงธีมของเราเนี่ย จัดแล้วเข้ากับธีมของเราไหมนะครับ ป้ายชื่อเนี่ยเราทำได้ดีไหม นะครับ พื้นที่ที่มีใช้สอยเนี่ยเราใช้ประโยชน์เต็มที่ไหมนะครับ และอะไรเล็กๆต่างๆเนี่ย มีละเอียดมากครับ ซึ่งเราจะต้องมีครบหมด รวมทั้งเมื่อมองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามีความคิดแนวคิดที่ใหม่หรือเปล่า นะครับ เป็นเอฟเฟกที่คนเห็นแล้วตื่นตาตื่นใจหรือเปล่า พวกนี้เราต้องได้หมดนะครับ เมื่อเราได้ excellent ทุกด้านเนี่ยเขาถึงจะให้เหรียญทองเราครับ
ในปี 2015 การจัดสวนของประเทศไทยที่ชูเอกลักษณ์ของความเป็นไทย ภายใต้แนวคิด Thailand of Buddhism การนำเสนอความสัมพันธ์ระหว่างพุทธศาสนิกชน ชาวไทย และพระพุทธศาสนา ผ่านการผสมผสานกับความสวยงามของดอกกล้วยไม้ไทย จึงได้รับความสนใจจากชาวต่างชาติเป็นอย่างมาก
สำหรับในต่างประเทศถือว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนที่มาก็ให้ความสนใจมาก เพราะว่าเป็นดอกไม้อยู่ในใจของคนทั่วโลกอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้ไทย ก็ ผมคิดว่าเราสำหรับประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ ทำให้คนรู้จักดอกกล้วยไม้มากยิ่งขึ้นนะครับ ในขณะเดียวกัน ความจริงแล้วปีนี้ก็เป็นปีหนึ่งที่รัฐบาลไทยให้การสนับสนุนเรื่องของกล้วยไม้
จากความร่วมมือของสวนนงนุชพัทยา กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เมืองพัทยา และไทยพาณิชย์ ที่ผลักดันให้การประกวดในปีนี้สำเร็จจนได้รับเหรียญทองเป็นปีที่ 6 ติดต่อกันแล้ว จึงถือเป็นความภาคภูมิใจของทีมจัดสวนและคนไทยทั้งประเทศ โดยความสำเร็จดังกล่าวส่งผลตอบรับให้กับประเทศไทยเป็นอย่างมาก
คนพวกนี้เป็นชนชั้นนำในสังคมของที่นี่เขาก็มาเพื่อรู้จักมาคบหากันเพื่อจะหาช่องทางต่างๆในคนพวกนี้เป็นคนที่มีกำลังซื้อสูงเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อ ความคิดของผู้คนต่างๆในการที่เขาไม่ได้ มาดื่มมารับประทานอาหารอยู่ท่ามกลางสวน ที่อยู่ในงานนี้โดยเฉพาะประเทศไทยเนี่ยก็ทำให้เห็นว่าเขาได้รู้จักเมืองไทยแล้วก็อยากจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยระหว่างที่เมื่อวานยืนรอ เฝ้าสมเด็จ พระราชินีอลิซาเบธเนี่ยก็ มีคนที่เป็นผู้จัดงานสำคัญเนี่ยก็จะมาคุยว่า ชื่นชม ของเรามากแล้วก็เคยประเทศไทยแล้วก็รู้สึกว่า อยากจะไปอีกเพราะงั้นการแสดงอันนี้เนี่ยที่ออกมาโดยสวนนงนุชก็เป็นการสะท้อนเห็นว่า เป็นการจำลองประเทศไทยให้มาอยู่ในพื้นที่เล็กๆขนาดนี้นะโดยเฉพาะยิ่งเน้นความที่บ้านเมืองเราเป็นดินแดนทางพุทธศาสนาก็เป็นจุด ที่ช่วย ชูภาพที่ดีของประเทศไทย
ก็ชาวต่างชาติที่มาชมทั้งคนอังกฤษแล้วก็จากทั่วประเทศทั่วทุกมุมโลกเนี่ยมาก็จะตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากมาถึงที่บูธของประเทศเราเขาจะบอกว่าสีสันสดใสแล้วก็ดูรู้สึกว่าเป็นเมืองร้อนเป็นเขตโซนร้อนที่ทำให้เขาคิดถึงโอกาสที่เราจะได้โปรโมทการท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยมีเยอะมากๆรวมทั้งสวนนงนุชพัทยาด้วยส่วนใหญ่ก็จะได้รับโบรชัวร์ไปแล้วก็ตื่นเต้นว่าแบบเคยไปแล้วได้มีมาแชร์ประสบการณ์แล้วก็จะมาเล่าว่าปีที่แล้วมาความประทับใจของปีที่แล้วเป็นยังไงบ้างแล้วก็ในปีนี้รู้สึกยังไงบ้างส่วนใหญ่ คนอังกฤษเนี่ยชอบชมสวนอยู่แล้วแล้วก็ตื่นเต้นกับการจัดสวนในเขตโซนร้อนอย่างประเทศไทยมากๆค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของประเทศไทยนะคะ ในการเข้าร่วมประกวดจัดสวนเชลซี Flower Show 2015 ได้ชูเอกลักษณ์ของความเป็นไทยนะคะ ให้ชาวต่างชาติได้เห็น
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาปิดท้ายรายการด้วยกันครับ
เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณของบุรพกษัตริย์ไทยให้